ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงนะ เน้นย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายนะครับ เพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้าง โดยผมจะเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะครับ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็สามารถทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ Line ID motto95 ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม แล้วก็มีข่าวแจ้งเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมทำช่อง TikTok เพิ่มแล้วนะครับ ก็ไปติดตามไปดูได้จะมีคลิปสั้นลงไว้ตามสไตล์ TikTok นะครับ เป็นคลิปสั้น 2-3 นาที ส่วนคลิปยาวๆเนื้อหาเต็มๆ ก็ดูที่ YouTube นี้เช่นเคยตามปกติครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กับ Pick a Card มีไพ่ให้เลือก 3 กองเช่นเคยกองที่ 1 สีแดงหลวงพ่อทันใจกองที่ 2 สีเหลือง พระสมเด็จวัดระฆังและกองที่ 3 สีม่วงหลวงพ่อรวยนะครับผมอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อให้ได้คำตอบที่ตรงใจที่สุด แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้เช่นกันนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับวันนี้เราจะไปดูหัวข้ออะไรก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ข่าวดีของคุณในเดือนหน้า น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับคุณขอมาเราจัดให้มอตโตจัดให้ครับผม มาดูกันว่าข่าวดีในเดือนหน้าของคุณจะเป็นอะไรคุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 คุณได้ไพ่ ราชินีดาบ Queen of Swords คุณหรือเขาคุณหรือใครFive of Wands 5ไม้เท้า การแข่งแย่งแข่งขันตบตีแย่งชิงใดๆหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวมาดูกัน6ถ้วย Six of Cups แนวโน้มดีครับผมโอ้ดีมาก 6ไม้เท้า Six of Wands ไม้เท้าหรือคทาก็ได้นะ6ไม้เท้าหรือ6คทาก็ได้แล้วแต่จะเรียกความหมายเดียวกันThe Hierophant โชคดีแล้วล่ะ สุดยอด The Fool ความสุขมาแล้วเดือนหน้าข่าวดีสิ่งดีๆในเดือนหน้าข่าวดีของคุณนะครับคุณกองที่1นะ ก่อนจะมาขยายความกันก็ทุกครั้งย้ำทุกครั้งเสมอว่านี่คือดวงรวมดวงโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนะต้องพูดทุกครั้งเพราะเผื่อคุณที่มารับชมเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับช่องเรามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มทุกวันเลยต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับนะโอเคคุณกองที่1ข่าวดีของคุณในเดือนหน้าโดดเด่นเรื่องไหนมาดูกันตามหน้าไพ่เลยอย่างแรกที่เห็นก็คือ โชคดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ ความราชินีดาบเด่นมากที่เป็นผู้ใหญ่เพศหญิง คุณแม่แบบนี้คุณย่าคุณยายคุณป้าหรือแม้แต่เจ้านายผู้หญิงก็ได้บอสหญิงก็ได้ สมัยนี้ผู้หญิงเก่งเยอะบางทีหัวหน้าเราเป็นผู้หญิงท่านประธานเป็นผู้หญิงแบบนี้ความราชินีดาบผู้เด็ดขาดมีอำนาจ หรือใครก็แล้วแต่ที่มีผู้บังคับบัญชาเป็นผู้หญิงก็ได้เช่นกันคุณจะมีโชคดีจากผู้ใหญ่เพศหญิงดังกล่าวนะครับหนึ่งเลยก็คืออาจจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับความเมตตาเอ็นดูในการโปรโมตตำแหน่งงานหรือถูกขอถูกดึงตัวไปช่วยงานที่สำคัญสำคัญนี่คือกรณีที่1นะครับจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่เพศหญิงดังกล่าวหรือกรณีที่2 หากคุณกำลังมีปัญหากับผู้ใหญ่เพศหญิง หรือผู้ใหญ่ที่มีอิทธิพลหรือแม้แต่ผู้ใหญ่เพศชายที่มีจริตคล้ายๆผู้หญิงแบบนี้ก็ได้ความราชินีดาบ ถ้าคุณกำลังมีปัญหาทำนองนี้อยู่ปัญหาจะคลี่คลายความเข้าใจผิดใดๆที่เคยมีจะเคลียร์กันได้จะถึงทางสว่างที่เรียกว่าอ๋อที่ผ่านมาเข้าใจผิดกันแบบนี้เองโอเคโอเคเข้าใจได้ก็มีการยกโทษเลิกแล้วต่อกันอะไรแบบนี้นี่คือกรณีถ้ามีปัญหากับผู้มีอำนาจหรืออีกกรณีหนึ่งความราชินีดาบนี่ความหมายจริงๆกว้างนะ ตีความได้อีกอย่างหนึ่งก็ได้ว่าใครก็แล้วแต่ที่มีปัญหากับคุณไม่ว่าเช่นเพื่อนร่วมงานก็ได้ หรือคนแวดล้อม คนแถวบ้านคนแถวที่ทำงานร้านค้าใกล้ๆกันสมมุติคุณขายของ มีร้านค้าแบบนี้ ใครก็แล้วแต่ที่มีปัญหากับคุณจะกลับมาเข้าใจกันได้ประมาณนี้นี่คือความหมายหลักๆของราชินีดาบใบแรกที่ออกมาบ่งบอกชัดเจนว่าการข้องเกี่ยวกับผู้มีอำนาจหรือคนที่ดูแข็งกร้าวแบบนี้จะส่งผลดีไม่ทางใดก็ทางหนึ่งถ้าไม่ได้รับโชคได้รับประโยชน์จากการ สนับสนุนได้รับความเมตตาเอ็นดูก็จะกลายเป็นว่าถ้ามีปัญหาใดๆกับคนที่มีลักษณะดังนี้ก็จะคลี่คลายดีขึ้นนะครับและประการถัดมา ถ้าคุณมีปัญหาใดๆในที่ทำงาน หรือสถานใดก็แล้วแต่สถานที่ใดก็แล้วแต่ที่คุณเกี่ยวข้องอยู่ตอนนี้ถ้ามีปัญหาความขัดแย้งอยู่ปัญหาจะคลี่คลาย ถ้ามีคนจ้องทำร้ายคุณมีคนดิสเครดิตคุณมีคนไม่หวังดีคนเหล่านั้นบางคนหรือหลายคนจะแพ้ภัยตัวเองไปด้วยการกระทำของเขาเองเพราะคนเหล่านั้นไม่ได้จ้องทำลายคุณคนเดียวเขามีเรื่องไปทั่วโจทย์เขาเยอะข่าวดีของคุณคือคนเหล่านั้นมีเหตุจะต้องพ้นไปเองไม่ทางใดก็ทางหนึ่งไม่ถูกโยกย้ายก็มีอันเป็นไปในทางอื่นใดๆก็แล้วแต่ที่จะพ้นไปจากคุณเองคนที่มีปัญหาจะพ้นไปหรือกรณีที่2ถ้าคนที่มีปัญหากันอยู่ยังไม่พ้นไปไหนจะคืนดีกันได้จะปรับความเข้าใจกันได้ทายให้อย่างนี้เลย บางกรณี ศัตรูกลับใจกลายเป็นมิตรได้ด้วย ความเป็นศัตรูนี่ก็มีหลายระดับหลายเลเวลบางทีแค่เหม็นขี้หน้ากันหมั่นไส้กันหรือบางคนเคยขัดผลประโยชน์กันแม้แต่บางคนแย่งเก้าอี้แย่งตำแหน่งกันอะไรแบบนี้มีหลายระดับหลายเลเวลดังกล่าวแต่ในที่สุดเดือนหน้าที่จะถึงเนี้ยข่าวดีของคุณคือไอ้ความบาดหมางทั้งหลายบรรยากาศร้อนๆกรุ่นๆแบบนี้มันจะดีขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งจะน้อยลงคนที่ให้ร้ายคิดร้ายคุณจะพ้นไปเองหรือกลับใจกลายเป็นมิตรทายให้อย่างนี้เลยชัดๆตามพลังงานหน้าไพ่นะครับนะ หรือแม้แต่บางท่านที่มีคู่แข่งทางธุรกิจคู่แข่งทางการค้าคู่แข่งทางการตลาดใดๆอาจจะมีการจับมือรวมกันเฉพาะกิจเพื่อหาประโยชน์ร่วมกันก็ได้ประมาณว่ารวมกันเราอยู่ถ้าแยกกันก็พังนะครับอะไรแบบนี้คุณอาจจะได้จับมือลงนามบางอย่างในกิจการบางอย่างธุรกิจบางอย่างที่จะต้องไปเกี่ยวข้องในการดีกันเป็นพันธมิตรกับคู่แข่งอะไรแบบนี้ เพราะบางทีการค้าเนี่ยคู่แข่งที่ดูเหมือนแข่งกันเอาเป็นเอาตายแต่จริงๆแล้วลึกๆก็คือถ้าผลประโยชน์ลงตัวก็เป็นมิตรกันได้ทุกวงการไม่มีคำว่ามิตรแท้หรือศัตรูถาวรคุณมีโอกาสได้เจอเคสทำนองนี้เช่นกันหนึ่งนะได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่หรือถ้ามีเรื่องกับผู้ใหญ่จะคลี่คลายได้และ2ถ้ามีปัญหากับคนแวดล้อมปัญหาจะคลี่คลายศัตรูกลายเป็นมิตรหรือศัตรูจะพ้นทางไปเองอย่างใดอย่างหนึ่งและ3มีโอกาสร่วมผลประโยชน์กับคู่แข่งทางการค้าก็ได้เช่นกันประมาณนี้ถ้าท่านบอกว่าท่านไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยเจอแต่คนดีๆไม่เคยมีปัญหาเลยชีวิตนี้นั่นแปลว่าพลังงานอาจจะไม่ตรงลองทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้นะครับแต่ถ้าตรงรับไว้เป็นแนวทางเป็นขวัญกำลังใจได้โอเคมาดูกันต่อ เมื่อเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นปัญหาทุกอย่างคลี่คลายสิ่งที่คาใจกันอยู่เคลียร์ได้ความสำเร็จจะตามมานี่มันดีตรงนี้การงานเด่นมากและความสำเร็จใดๆก็ได้แต่ไพ่ใบนี้มาทายการงานเด่นมาก ปัญหาต่างๆที่เคยคาใจอยู่พอเคลียร์ได้ปุ๊บงานการจะลื่นไหลแล้วทีเนี้ยอยากได้อะไรก็ได้อยากทำอะไรก็ได้ทำบางโปรเจกต์ที่ถูกดองไว้จะถูกได้รับกลับมาทำใหม่อีกครั้งบางโปรเจกต์ที่เหมือนจะไม่ได้ทำแล้วเหมือนจะวืดไปแล้วเหมือนจะหมดหวังไปแล้วจะได้เอากลับมาปัดฝุ่นทำใหม่แบบนี้ได้และมีแนวโน้มประสบความสำเร็จอย่างสูง ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ Hierophant ออกมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางสิ่งที่มองไม่เห็นทั้งหลายจัดสรรเรื่องเหล่านี้ให้แม้แต่บุญวาสนาที่คุณมีร่วมกันกับคนทั้งหลายเหล่านั้นมันถึงจุดที่จะต้องทำความเข้าใจกันแล้วเรียกว่าทะเลาะกันไปก็ไม่เกิดประโยชน์ตามความเชื่อเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดวางให้ว่าดีกันเถอะลูกทะเลาะกันไปทำไมอะไรแบบนี้เหตุการณ์จะคลี่คลายความไฮโลแฟนมาทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ตามความหมายหน้าไพ่ว่าทุกอย่างเป็นโชคชะตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรให้อยู่ในเบื้องหลังเป็นความประสงค์ของพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆที่ท่านนับถือที่ท่านเชื่อถือก็ได้แบบนี้ตามความเชื่อนะครับ และที่แน่ๆ พอทุกอย่างคลี่คลายทุกอย่างเข้าที่เข้าทางความทุกข์จะผ่อนคลายลงความสุขจะเข้ามาแทนที่คุณจะกลายเป็นคนใหม่ที่มีชีวิตชีวานี่คือข่าวดีสุดๆความสุขมันเป็นเรื่องที่บางทีเงินก็ซื้อไม่ได้นะ เงินอาจจะซื้อความเพลิดเพลินได้ซื้อความสะดวกสบายได้แต่ความสุขทางใจบางทีเงินมันซื้อไม่ได้ซะทีเดียว เงินเป็นแค่ปัจจัยอำนวยความสะดวกแต่ความสุขทางใจที่แท้จริงจะเกิดจากภายใน ความชุ่มฉ่ำชุ่มชื่น ความยินดีปรีดาภายใน ซึ่งคุณจะได้รับจากเหตุการณ์ดีๆ ดังกล่าวทั้งหมดนะครับนะ คุณกองที่1นะครับ ความ The Fool คือการมีความคิดสร้างสรรค์มีความสุขแล้วเนี่ยลันลาแต่บางท่านอาจจะประมาทนิดนึงไปลันลาริมหน้าผาตามภาพนี้ แต่ก็นั่นแหละ ท่านก็ยังเอาตัวรอดได้เสมอ ความ The Fool นี่คือมองโลกในแง่ดี ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ฉันมีความสุข ฉันเชื่อมั่นว่าชีวิตฉันจะดีแบบนี้ อย่าไปแปล The Fool ตรงตัวว่าคนโง่นะไม่ใช่นะ ตามความหมายไพ่สากล The Fool มันเป็น creativity ความคิดสร้างสรรค์ การไม่กลัวปัญหาอะไรแบบนี้ แล้วก็มีจิตใจดี มีกำลังใจดีแบบนี้ก็ได้แหมความไม่กลัวเกรงอุปสรรคชัดเจนมาก ความสุขในใจชัดเจนมาก ความลันลาบันเทิงชัดเจนมาก มันแง่ละ พอปัญหาทางใจปัญหากับผู้คนเคลียร์ได้ทุกอย่างดีหมดครับคุณกองที่1เนี่ยแหละข่าวดีของคุณในเดือนหน้าเตรียมตัวรับข่าวดีได้เลย แต่ทั้งนี้ก็ไม่ใช่ว่าดูดวงดีแล้วจะไปประมาทใช้ชีวิตประมาทก็ไม่ได้นะครับ เราเองก็ต้องทำตัวให้ดีเสมอต้นเสมอปลายด้วย เราอยากให้ใครมาดีกับเราแบบไหนเราก็ต้องดีกับเขาไปก่อน ส่วนที่เหลือเขาจะดีกับเราไหมอยู่ที่บุญวาสนาของเขา ถ้าเขายืนยันที่จะไม่ดีกับเรา เดี๋ยวเขาจะพ้นไปเอง แต่ถ้าเขากลับตัวกลับใจมาดีกับเราได้ เราก็ได้มิตรเพิ่มอะไรแบบนี้ แม้แต่คู่แข่งก็ยังกลายเป็นมิตรได้ดังกล่าวนะครับ ประมาณนี้คุณกองที่1ก็ขอให้โชคดีครับผม เดี๋ยวไปต่อกอง2กันเลยครับไปโอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่2นะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้นะครับกับผมมอตโตะคนเดิมเจ้าเดิมนะครับผมหัวข้อข่าวดีของคุณในเดือนหน้า หัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะคุณขอมาเราจัดให้ครับผมข่าวดีของคุณในเดือนหน้าจะเป็นอะไรคุณที่เลือกไพ่กองที่2คุณได้ไพ่8ดาบ Eight of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ ปัญหาที่รุมเร้าคลี่คลายแน่นอน ข่าวดีมาแล้วนี่ เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles การสร้างเนื้อสร้างตัวของบางท่าน 6 เหรียญ การเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับโชคดีมาถึงแล้วครับ The Chariot การเดินทางเกี่ยวอะไรเดี๋ยวมาดูกันโอ้โหชัดเจนเลย6ดาบ Six of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ6ดาบคือการเดินทางไกลระยะทางการรอคอยอะไรแบบนี้เป้าหมายก็ได้8ไม้เท้า Eight of Wands ไม้เท้าหรือคทาก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะครับ8ไม้เท้าหรือ8คทาความหมายเดียวกันมาดูกันคุณกองที่2ก่อนจะขยายความกันก็เช่นเคยนะครับย้ำว่านี่คือดวงรวมพลังงานรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับไม่อาจตรงกับทุกท่านนะครับนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะที่ต้องย้ำทุกครั้งเพราะเผื่อคนที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับช่องเรามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มขึ้นทุกวันต้องขอบคุณมากๆเลยนะ โอเคคุณกองที่2ข่าวดีของคุณในเดือนหน้าคือปัญหาจะคลี่คลาย คุณจะพบทางออก หลายคนหลายท่านตอนนี้เหมือนอารมณ์8ดาบ ถูกผูกตาถูกมัดไว้มีดาบล้อมรอบไปไหนไม่ได้กระดิกไม่ได้เดินหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้มืด8ด้านไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตบางคนมีหวังบางคนมีฝันแต่ยังทำตามฝันไม่ได้หาทางไปไม่เจอข่าวดีในเดือนหน้าคือหนทางจะค่อยๆสว่างขึ้น หนทางจะปรากฏชัดขึ้นทางเดินก้าวเดินต่อไปจะปรากฏชัดบางทีไม่รู้จะก้าวต่อไปยังไงคุณจะมีบางอย่างมาบอกคุณว่าต้องทำอย่างนี้นะไปทางนี้นะแบบนี้ไม่ว่าจะจาก มีผู้ใหญ่ใจดีหรือคนแวดล้อมนำข่าวดีมาให้เป็นข่าวดีจากเพื่อนก็ได้จากคนแวดล้อมก็ได้แบบนี้คุณสามารถเป็นได้ทั้งผู้ให้และผู้รับคุณมีคุณงามความดีมากมายที่คุณทำไว้ตอนนี้ความดีกำลังมาตอบแทนแล้ว คนที่คิดสร้างเนื้อสร้างตัวอยากเปลี่ยนงานจะได้เปลี่ยน คิดหวังอะไรมีโอกาสได้สูงมากความเด็กเหรียญ ถ้าคิดสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ว่าคุณที่ผ่านมาคุณจะทำตัวยังไงจะใช้เงินเปลืองแค่ไหนขออนุญาตไม่ได้ตำหนินะแต่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพสมมุติว่าคุณเคยติดเที่ยวคุณเคยละลาปาร์ตี้ใช้เงินฟุ่มเฟือยแล้วก็ไม่มีเงินเก็บเลยถ้าคุณตั้งใจมั่นว่าจะเริ่มเก็บเงินจะเริ่มตั้งสร้างเนื้อสร้างตัวเดือนหน้าเป็นต้นไปเนี่ยข่าวดีคือคุณจะทำได้ นะความเด็กเหรียญนะครับคนที่ตั้งใจสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างจริงจังจะเริ่มทำได้คนที่อยากเริ่มเก็บเงินจริงจังสักทีคุณจะเริ่มมีเงินเก็บ และคนที่มีความเกี่ยวข้องกับการเดินทางหรืออยากเดินทางจะได้เดินทางนี่ทายให้ตรงๆตามนี้เลยความ Chariot มามีการเดินทางเกิดขึ้นแน่นอนไม่ทางใกล้ก็ทางไกลและทางไกลก็โดดเด่นกรณีที่1ท่านที่อยากไปเที่ยวอึดอัดอยู่บ้านนานแล้วไม่ได้เที่ยวนานแล้วเนื่องด้วยเหตุการณ์การเดินทางไม่สะดวกที่ผ่านมาเดือนหน้าเป็นต้นไปการเดินทางในที่ที่ท่านอยากไปจะสะดวกมากขึ้นหรือมีจังหวะว่างพอดี เงินทองสุขภาพเอกสารใดๆทั้งหลายเตรียมพร้อมพอดีสามารถเดินทางได้ก็เป็นไปได้เดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับนี่คือกรณีที่1สำหรับท่านที่อยากท่องเที่ยวส่วนท่านที่อยากไปทำงานก็โดดเด่นเพราะว่าเนี่ย ความก้าวหน้ามาแล้ว ท่านที่อยากทำงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด่นเลยงานที่เกี่ยวกับการเดินทางนะเด่นมากถ้าอยากจะเดินทางไปค้าขายเป็นเซลล์เป็นพนักงานขายหรือแม้แต่อยากสานฝันตัวเองทำงานเกี่ยวกับการเดินทางเช่นเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานขับยานพาหนะควบคุมยานพาหนะไปอยากเป็นนักบินคุณจะได้เป็นมีโอกาสได้เป็นหรืออย่างน้อยก็เฉียดเฉียด จะได้เริ่มต้นชีวิตบางคนอยากเป็นนักบินคุณจะได้มีโอกาสสานฝันเข้าโรงเรียนการบินแบบนี้ได้ท่านที่อยากเป็นแอร์โฮสเตสเป็นสจ๊วตมีโอกาสสานฝันสำเร็จอาชีพที่เกี่ยวกับการเดินทางเด่นมาก แม้แต่นักเดินทางที่เป็นแนวถ่ายทำสารคดียูทูบเบอร์ช่างภาพที่อยากเดินทางบ่อยๆอยากไปทั่วโลก หนทางเปิดละฟ้าเปิดละเดือนหน้าเป็นต้นไปช่องทางจะมาไม่รู้มาจากไหนบางทีคุณก็อาจจะงงได้ ที่ผ่านมามันมืดแปดด้านไปหมดไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไงดำเนินการยังไงแต่พอเข้าเดือนหน้าหนทางมันจะมาเองทางสว่างจะมาเอง ไม่ว่าจากการค้นพบเองหรือมีคนแนะนำให้ก็แล้วแต่คุณงามความดีของคุณกำลังตอบสนองคุณในทางที่ดีแล้วเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมร่างกายเตรียมเงินเตรียมเอกสารเตรียมทุกอย่างไว้ได้เลย โอกาสสำเร็จสูงมากนะ แล้วก็ดังกล่าวอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางเด่น แล้วก็ท่านที่อยากท่องเที่ยวก็เด่นมีโอกาสได้เที่ยวสมใจอยากละเดือนหน้าเนี่ยแล้วก็ ในการเดินทางก็จะสะดวกราบรื่น ราบรื่นชัดๆไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวหรือเดินทางไปประกอบอาชีพทำงานเรียนต่อศึกษาต่อได้หมดการเดินทางเด่นมากเพราะฉะนั้นข่าวดีของคุณกองที่2นี้ก็ชัดเจนนะครับโดดเด่นมากในเรื่องความสำเร็จเกี่ยวข้องกับการงานการสร้างเนื้อสร้างตัวจะทำได้ตามฝันคนที่ตั้งใจจะเก็บออมเงินจะเก็บเงินจะสร้างเงินเก็บสักทีได้ทำแล้วล่ะเดือนหน้านี้คุณจะเริ่มมีเงินเก็บปัญหาใดที่มืดแปดด้านอยู่จะคลี่คลายย้ำให้เลยที่ต้องย้ำแบบนี้เพราะมันคือ keyword สำคัญประเด็นสำคัญที่คุณมืดแปดด้านมานานมืดมนมืดมิดมานานทุกอย่างจะคลี่คลาย อ่อนและอย่างหนึ่ง หมั่นทำบุญอย่าให้ขาดที่ผ่านมาคุณทำบุญทำกุศลดีอยู่แล้วก็ขอให้ทำให้ดียิ่งขึ้นไปอีก มีจิตใจเมตตาต่อผู้ที่ด้อยกว่าเยอะๆไม่ว่าคนหรือสัตว์หรืออะไรก็แล้วแต่แม้แต่สิ่งที่มองไม่เห็นตามความเชื่อทำบุญแล้วอุทิศสิ่งดีๆให้ตัวเองแล้วให้เทวดาประจำตัวแล้วอย่าลืมอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรให้สัมภเวสีทั้งหลายตามความเชื่อเพื่อที่สิ่งเหล่านั้นเขาจะได้รักเราปกป้องเรานะครับคุณจะได้เป็นที่รักของทุกสรรพสิ่งทำอะไรก็ลื่นคล่องแบบนี้ ทำบุญทำทานเยอะๆด้วยใจบริสุทธิ์อย่าไปหวังผลอะไรทำทานทำบุญทำสิ่งดีๆด้วยใจบริสุทธิ์แล้วสิ่งดีๆจะตอบแทนคุณเองสำเร็จแน่นอน อาชีพที่เกี่ยวกับการเดินทางเด่น การเดินทางก็เด่นไม่ว่าจะท่องเที่ยวหรือไปทำงาน แล้วความแปดไม้เท้าเนี่ยนอกเหนือจากการเดินทางหรือว่าอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางดังกล่าวแล้วเนี่ยยังตีความได้ถึงอาชีพใดๆกิจกรรมใดๆฝันใดๆก็แล้วแต่ที่กำลังดำเนินอยู่โปรเจกต์ใดๆที่กำลังดำเนินการเห็นไหมแปดไม้เท้าพุ่งไปข้างหน้าเนี่ยพุ่งทะยานไปข้างหน้า สิ่งใดที่คาดหวังความก้าวหน้าสิ่งใดที่กำลังจะไปข้างหน้ากำลังพุ่งไปข้างหน้าจะไม่มีอุปสรรคใดๆเกินกำลังต่อให้มีอุปสรรคคุณก็จะผ่านไปได้แบบนี้เลยความแปดไม้เท้าพุ่งทะยานไปข้างหน้าทุกสิ่งที่กำลังก้าวหน้าจะก้าวหน้าไปอีกขั้นนี่ทายให้อย่างนี้นะครับ ถ้าคุณอยู่ step 1คุณจะได้ไปที่2ถ้าคุณอยู่ step 2คุณจะได้ก้าวไปขั้นที่3 4 5 6ว่ากันไป การเดินทางย่อมมีก้าวแรกเสมอ อยากทำอะไรดีๆเริ่มต้นได้เลย ก้าวแรกจะนำไปสู่ก้าวต่อไปและก้าวต่อไปก็จะเดินทางไกลไปยิ่งขึ้นตลอดชีวิตตราบนานเท่านานจนลมหายใจสุดท้ายคุณทำได้คุณโชคดีแล้วดวงคุณดีแล้วแต่เมื่อมาดูดวงแล้วดวงดีแล้วก็อย่าประมาทนะผมย้ำเสมอใช้ชีวิตปกติอย่าไปโลดโผนอย่าไปเสี่ยงภัยอะไร เว้นแต่ว่าถ้าคุณทำงานเสี่ยงภัยอยู่แล้วก็ขอให้ระมัดระวังตัวเป็นพิเศษสักหน่อยนะครับนอกนั้นใช้ชีวิตตามปกติได้เลยดวงดีแล้วทำตัวเองให้ดีแล้วชีวิตดีแน่นอนครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่3กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3นะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้นะครับกับผมมอตโตคนเดิมที่เดิมที่เก่าเจ้าประจำวันนี้มาพบกันเช่นเคยนะในหัวข้อที่ว่าข่าวดีของคุณในเดือนหน้า คุณที่เลือกไพ่กองที่3ข่าวดีของคุณในเดือนหน้าจะเป็นอะไรยังไงมาดูกันคุณกองที่3คุณได้ไพ่5เหรียญ Five of Pentacles ไม่ต้องกลัวความขัดสนเดี๋ยวมันก็คลี่คลายได้2เหรียญนี่ไง Two of Pentacles โอ้ Hangman เดี๋ยวก็ดีนะ รอมาได้ตั้งนานอีกนิดเดียวก็ดีแล้ว ชัดเจนราชาเหรียญ King of Pentacles โอ้ The Empress สวยงามครับท่าน เฮ้ย The Sun The Sun ไม่ได้ออกกันบ่อยๆ แถมไพ่แวดล้อมดีมากๆด้วย โอเคมาดูกันคุณกองที่3นะ ข่าวดีของคุณในเดือนหน้า แต่ก่อนจะดูกันก็ต้องย้ำกันเสมอว่านี่คือดวงรวมพลังงานรวม ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ ไม่สามารถตรงทุกท่านนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ที่ต้องบอกทุกครั้งเผื่อท่านที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกัน เพราะช่องเรามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มทุกวันเลยต้องขอบคุณมากๆนะครับ คุณกองที่3ข่าวดีของคุณในเดือนหน้าชัดเจนมากเรื่องการเงิน การเงินโดดเด่นโดดเด้งมาเลย การเงินคุณจะดีขึ้นชัดๆดียังไงมาดูกัน ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาการเงินใด ๆ ก็แล้วแต่มากบ้างน้อยบ้าง หนักบ้างเบาบ้าง หรือบางคนจะแย่อยู่แล้ว หมุนเงินไม่ทันเดือนชนเดือน หานู่นโปะนี่ยืมคนนั้นมาโปะคนนี้ กดบัตรนั้นไปโปะบัตรนี้ หรือว่าจะมีค่าบ้านค่ารถค่าสารพัดค่าใช้จ่ายค่าเลี้ยงดูค่าอะไร หรือเป็นเสาหลักครอบครัวต้องดูแลญาติผู้ใหญ่ดูแลพ่อแม่ดูแลผู้ที่เลี้ยงคุณมาแบบนี้ หรือแม้แต่อุปการะลูกบุญธรรม หรือแม้แต่คนโสดที่ไม่มีใคร แต่อุปการะสัตว์ไว้เยอะเลี้ยงหมาแมวไว้เยอะด้วยความใจบุญของคุณ แต่บางทีจังหวะชีวิตทำให้อาจจะเงินขาดมือเงินสะดุดได้แบบนี้คุณไม่ต้องกลัว เดือนหน้าเป็นต้นไปการเงินคุณจะดีขึ้น ดวงคุณดีแล้วแต่จะเกิดขึ้นแค่ไหนอยู่ที่การกระทำของคุณด้วยนะครับ มาดูกันต่อ การหมุนเงินจะคงดำเนินไปได้ด้วยดี บางท่านจะยังต้องอยู่ในภาวะยังต้องหมุนเงินต่อไป อันนี้ต้องบอกตรงๆ แม้ดวงจะอยู่ขาขึ้น แต่ไม่ได้แปลว่าจะดีปุบปับทุกคน ไม่ใช่ว่าจะร่ำรวยทุกคน แต่กองนี้ต้องทายดีแน่นอนมาดูกันทีละลำดับขั้นนะ เบื้องต้นการหมุนเงินของคุณจะไปได้อย่างค่อนข้างโฟลว์ค่อนข้างลื่นไหล เรียกว่าต่อให้ยังไม่มีเงินเก็บ แต่ก็จะไม่เดือดร้อนเกินไป จะสามารถหาเงินมาทันเวลา รับมาจ่ายไปอะไรแบบนี้ได้ทันเวลา ภาระใด ๆ ที่แบกมานานที่ถือไว้นานๆ เช่นการผ่อนบ้านระยะยาวผ่อนรถ หรือแม้แต่การเป็นเสาหลักครอบครัวต้องดูแลคนในครอบครัว ภาระต่างๆ เหล่านี้จะค่อยๆคลี่คลาย บางท่านสามารถจะมีเงินก้อนมาปิดหนี้ได้เลย หรือแม้แต่บางท่านอาจจะได้ก้อนเล็ก ๆ มาทยอยผ่อนจ่ายได้ก็เช่นกัน แม้แต่เจอเจ้าหนี้ที่อยู่ๆก็ใจดีขึ้นมาให้โอกาสคุณมากขึ้น เช่นว่าผัดผ่อนผ่อนผันยืดระยะเวลาให้ หรือแม้แต่เจ้าหนี้ที่ใจดี ลดดอกเบี้ยหรือไม่คิดดอกเบี้ยมีเมื่อไหร่ค่อยเอามาให้นะแบบนี้ก็ได้เพราะบางทีอาจจะเป็นช่วงที่เจ้าหนี้ดวงขึ้นเขาไปได้รายได้อย่างอื่นมาเขาไปร่ำรวยอย่างอื่นมาทำให้เขาอยากจะช่วยเหลือคุณแบบนี้เพราะคนดีๆก็ยังมีอยู่ขอให้เชื่อมั่นนะครับว่าชีวิตคุณค่อนข้างแวดล้อมด้วยคนดีเสียเป็นส่วนใหญ่ใครไม่ดีไม่ต้องไปนึกถึงเขา ภาระใดๆก็แล้วแต่ที่ยืดเยื้อมามันจะยังคงยืดเยื้อต่อไปสักพักแล้วแต่บุญวาสนาแต่ละท่านแต่แนวโน้มคือจะดีขึ้นจะคลี่คลาย ความราชาเหรียญมาตีความได้หลักๆ2อย่างเลยหนึ่งคุณจะมีคนใจดีมีเมตตามาอุปถัมภ์ค้ำจุนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอย่าเพิ่งคิดมากคิดไกลว่าเขาจะมาถึงขั้นเลี้ยงดูเราหรือไม่อย่างไรการอุปถัมภ์นี้แยกย่อยได้หลายอย่างบางทีเป็นการมาให้เงินให้ทรัพย์สินโดยเสน่หาก็ได้บางคนอาจจะได้มรดกจากญาติผู้ใหญ่หรือทรัพย์สินโดยเสน่หาจากทางใด หรือแม้แต่บางท่านมีคนมาอุปถัมภ์จริงๆเลี้ยงดูจริงๆก็ได้อันนี้คือสุดยอดของการอุปถัมภ์แต่ว่าเราไม่อยากให้คาดหวังมากเกินไปเราอยากแนะนำให้ยืนบนขาตัวเองบนลำแข้งตัวเองก่อนส่วนใครจะมาเมตตาเราเสน่หาเราค่อยว่ากันไปตามวาสนานี่คือกรณีที่หนึ่งที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ดีมีเงินที่ต้องใช้คำว่าผู้ดีมีเงินเพราะคนมีเงินทุกคนอาจจะไม่ได้นิสัยดีเหมือนกันหมดนะครับแต่คุณจะได้เจอคนมีเงินที่นิสัยดี เรียกว่ามีน้ำจิตน้ำใจมาช่วยคุณโดยไม่ได้หวังอะไรตอบแทนมากมายเต็มที่ถ้าเขาหวังผลตอบแทนก็คืออาจจะอยากชวนคุณไปร่วมงานหรือหวังผลใดๆในทางความสัมพันธ์ก็แล้วแต่คุณลองพิจารณาดูแล้วกันว่าคุณให้เขาได้ไหมเพราะทุกอย่างมันย่อมมีข้อแลกเปลี่ยนแต่ก็มีนะคนที่อาจจะมาให้เปล่าๆโดยไม่หวังอะไรเลยเพราะเขาอาจจะเคยลำบากมาก่อนคนรวยคนนี้อาจจะเคยลำบากมาก่อนแล้วตอนนี้เขาก็ตั้งปณิธานว่าจะช่วยคนลำบากช่วยคนเดือดร้อนเท่าที่จะเป็นไปได้เหมือนกับการชดเชยสิ่งที่เขาเคยขาดคนเคยยากจนจะรู้ว่ามันลำบากแค่ไหนพอเขารวยขึ้นมาเขาจึงตั้งหน้าตั้งตาช่วยเหลือคนที่ไม่มีแบบนี้ก็ได้นี่กรณีที่1หรือกรณีที่2ถ้าโชคดีจัดๆกับความเป็นเดอะซันมาเนี่ย บางท่านมีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆฟลุกๆได้เลยแม้ผมจะแนะนำเสมอว่าโชคลาภฟลุกๆบางทีอาจเป็นทุกขลาภแต่เอาเหอะรับมาก่อนถ้ามันได้ก็ถือว่าดีแม้จะมีความเสี่ยงจะเป็นทุกขลาภเราไปทำบุญเสริมมาก็ได้นะประมาณนี้บางท่านโชคดีจัดๆคุณอาจจะร่ำรวยด้วยตัวเองได้เลย จากการตั้งอกตั้งใจเคลียร์หนี้เก่าตั้งอกตั้งใจหมุนเวียนเงินจัดสภาพคล่องให้ดีบางท่านจับทางได้ถูกลงทุนทำธุรกิจหรือว่าไปจับงานบางอย่างเข้าเน้นว่างานสุจริตนะครับ <laughs> งานบางอย่างนี้ต้องสุจริตด้วยนะถ้าเป็นงานไม่สุจริตเนี่ยมันจะเป็นภาพลวงตาอาจจะมีความสุขชั่วครู่แต่ระยะยาวจะโดนเวรกรรมเช็คบิลแน่นอนอย่าไปทำให้ทำงานสุจริตร่ำรวยได้ด้วยตัวเองดวงคุณดีดวงคุณผ่องใสออร่ามาแล้วความเดอะซันมาไม่ต้องสงสัยมากยังไงก็ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะร่ำรวยจากได้รับเงินจากคนอื่นได้รับการอุปถัมภ์จากผู้อื่นหรือร่ำรวยด้วยตัวเองก็ได้ความราชาเหรียญ กรณีถ้าคุณผู้หญิงมาดูตอนนี้มีคนหมายปองคุณเยอะ มีคนรวยหมายปองคุณอยู่ มีโอกาสตกถังข้าวสารมีโอกาสได้สายเปย์เจอพ่อบุญทุ่มรักจริงหวังแต่งแถมเงินด้วยแบบนี้ก็ได้ถ้าคุณผู้ชายสามารถสลับพลังงานเป็นฝั่งคุณได้หรือตีความได้ด้วยว่าคุณจะเจอแฟนรวยเจอเมียรวยได้เมียรวยแบบนี้ เจอนารีอุปถัมภ์ก็ได้เช่นกันนะครับพลังงานสามารถสลับฝั่งกันได้นะครับไม่ใครก็ใครก็แล้วแต่ที่แน่ๆคือจะเกิดการอุปถัมภ์ซึ่งกันและกันอย่างน้อยถ้าไม่ใช่การอุปถัมภ์แบบให้เปล่าก็จะเป็นการชักชวนไปทำงานชักชวนไปทำเงินหรือเสนอโอกาสดีๆมาให้ซึ่งเป็นโอกาสดีๆจากน้ำใสใจจริงไม่มีอะไรเคลือบแฝงที่ทายแบบนี้เพราะไม่มีไพ่เสียใดๆ เพียงแต่ว่าอดีตของคุณที่คุณอาจจะลำบากขัดสนเนี่ยมันกำลังจะค่อยๆคลี่คลายได้มากน้อยช้าเร็วแล้วแต่บุญวาสนาแต่ละท่านย้ำนะว่ามันจะไม่ใช่การรวยปุบปับแต่ก็ไม่แน่เพราะว่าคนเรามักจะมีลุ้นทุก15วันถูกไหมครับบางท่านเสี่ยงโชคโอเคคุณมีลุ้นทุก15วัน16วันโดยประมาณก็เอาแต่พอดีพอดีแล้วกันเรื่องเสี่ยงโชคผมไม่ค่อยแนะนำเพราะมันดูอาจจะไกลตัวหรือดูเลื่อนลอยสักนิดแต่มันก็มีโอกาสได้บางท่านโชคดี1ในล้านถูกรางวัลที่1ขึ้นมาแบบนี้รวยได้แต่ไม่ได้เชียร์นะผมไม่ได้เชียร์ว่าจะต้องไปมุ่งมั่นเสี่ยงโชคมุ่งมั่นเคลียร์ด้วยฝีมือตัวเองภูมิใจกว่าแล้วก็จะยั่งยืนกว่ามีหนี้มีสินอะไรหาทางใช้ให้ทยอยใช้คืนไปโปะหนี้โปะสินไปหมุนเงินไปว่าไปถ้าพอจะเหลือเก็บก็เก็บไปอะไรที่มันยืดเยื้อก็อดทนหน่อยใกล้พ้นแล้วนะครับบางคนบอกเอ้ยไม่จริงอ่ะนี่ฉันอีก10ปีกว่าจะหมดถ้าเป็นอย่างนี้นะถ้ารู้สึกพลังงานไม่ตรงหรือไม่เชื่อนะก็ลองทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นก็ได้หรือว่าจะรับฟังเอาไว้เป็นข้อมูลเป็นกำลังใจก็ได้เช่นกันนะครับดูดวงอย่าให้การทำนายไปครอบงำนะครับคำทำนายผมไม่สามารถครอบงำชีวิตใครได้นะแต่สามารถใช้เป็นแนวทางได้ไพ่มาทรงนี้ผมก็ต้องอ่านตามนี้แหละย้ำเสมอย้ำทุกครั้งเลยว่าให้ดูดวงอย่าให้เกิดประโยชน์ดวงดีแล้วเอาไว้ปรับใช้เอาไว้เป็นกำลังใจว่ามันจะต้องดีขึ้น The Sun มาขนาดนี้ตามความหมายไพ่ทาโร่ไม่รู้จะทายยังไงไปในทางอื่นไม่มีทางแย่ลงมันต้องดีขึ้น The Sun คือความสว่างไสวในยามกลางวันกับไพ่อีกใบที่ไม่ได้ออกมามันมี The Star ด้วยอันนั้นความสว่างไสวในยามกลางคืนไม่ว่าใบไหนก็ดีทั้งนั้นเป็นทางสว่างทางออกใครที่มืดมนอยู่จะพบทางออกใครขัดสนจะมีเงินเข้ามาแน่ๆไม่ทางใดก็ทางหนึ่งมากบ้างน้อยบ้างตามวาสนาดังกล่าวและมีโอกาสเจอคนรวยอุปถัมภ์ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายก็แล้วแต่สลับพลังงานกันได้ความราชาเหรียญกับ Empress มาเจอกันมาปะกันแบบนี้มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้แน่นอนและแม้แต่บางท่านนะบางท่านอาจจะไม่ค่อยมีเงินแต่มีทรัพย์สินมีที่ดินมรดกแบบนี้แต่เงินสดไม่มีขัดสนนะไม่มีเงินแต่มีที่มีทางบางทีอาจจะมีคนรวยมาซื้อที่ซื้ออะไรของคุณก็ได้แบบนี้ก็ได้อาจจะเป็นการขายมรดกได้ก็เป็นได้นะครับ บางคนอย่าไปประมาทเขา ดูเหมือนฐานะไม่ดีเงินสดน้อยมีเงินน้อยแต่มีที่ดินเพียบเลยแบบนี้มรดกเพียบเลยอาจจะเป็นจังหวะที่ ชะตาสมพงษ์กันพอดี มีคนรวยนิสัยดี มาติดต่อซื้อมรดกซื้อที่ดินคุณเป็นได้สำหรับคนที่มีทรัพย์สิน แต่ท่านที่ไม่มีทรัพย์สินก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปน้อยใจ ทุกอย่างสร้างได้ด้วยมือเรานะครับ ประมาณนี้ The Sun มาแล้ว ตั้งใจทำให้ดี ทุกอย่างจะได้ความสำเร็จตามวาสนา มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่วาสนา ถ้ารู้ตัวเองว่าตัวเองลำบากมาทั้งชีวิต ขยันทำบุญทำทานเพิ่มแล้วมันจะคลี่คลายได้ แต่ถ้าชีวิตที่ผ่านมาค่อนข้างดีอยู่แล้ว มันจะดียิ่งขึ้นไปอีก The Sun การันตีทายให้อย่างนี้เลย โอเคนะครับ มีอะไรมาอัปเดตกันได้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ